สวัสดีค่ะท่านผู้ชมนะคะ ก็สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะคะยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่ช่องเจ๊ตังคนภูไทยค่ะท่านผู้ชมนะคะ เดี๋ยวแอดจะพาท่านผู้ชมนะคะ ไปตามตัวเลขแนวทางของพ่อโหนะคะสำหรับงวดที่ผ่านมาตัวเลขของพ่อโหเข้าสองสามตรงๆเลยนะคะ ก็สำหรับวันนี้นะคะจะไปติดตามแนวทางของพ่อนะคะ เป็นโค้งสุดท้ายนะคะ สำหรับท่านไหนที่เข้ามาช่วยเป็นกำลังใจฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับเจ๊ตังคนภูไทยด้วยนะคะ ไปพี่น้องเดี๋ยวไปติดตามรับชมรับฟังนำกันเลยนะคะเนาะว่าพ่อโหเพิ่นจะได้ตัวใดพี่น้อง ชม อยู่บ่เนาะพี่น้อง ค่ะพ่อพ่อสวัสดีค่ะ
หวัดดีหวัดดี
ค่ะท่านผู้ชมนะคะ ก็สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะเข้าสู่
ผ่านมานะครับสำหรับตัวเลขแนวทางของคุณพ่อโหนะครับ
ช่องเจ๊ตังคนภูไทยเจ๊ตังพารวยนะคะ
เอฟ ซีท่านใดที่ติดตามอยู่นะครับ
ก็สำหรับตัวเลขของพ่อโหงวดที่แล้วเขาว่าพ่อ
เลขของคุณพ่อเข้าสองสามสามสองนะครับ
เขาสองสองสามเนี่ยล่ะ
เขาสองสามนะคะ เขาตรงๆเลยนะคะ
เลขคุณพ่อเข้าตรงๆนะครับสองสามนะครับ
งวดที่ผ่านมาเข้าสองสามตรงๆเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาติดตามต่องวดงวดนะคะ ก็จะเป็นโค้งสุดท้ายนะคะ สูตรคำนวณคือเก่านะพ่อเนาะ
งวดนี้ก็เขาต่อเนื่องก็พอเนาะ
โอ้ยนี่ล่ะมัน
ครับ
คันเป็นแนวทางคือว่าเลข มันเฮ็ดออกมาใหม่ในบัดนี้มันได้สี่โตสี่โตนี่จับใส่หาคันผู้ใดเด่นๆก็คือจับใส่รถ
ครับ อืม
เอาสี่ตัวบ่พ่อสี่ตัวแบบใดค่ะ
ครับ
เอาการโตให้ไปมื้อนั้นล่ะ
ค่ะ
หกเจ็ดศูนย์สามนี่ล่ะ
อืมเด็กเด่นมันบ่พอ
ค่ะ
อืมเข้าทุน
พ่อว่าคันบ่มีสี่ตัวนี้บ่ได้กินแล้ววะ
ผู้ใดซื้อติดนี่หยังก็สร้างบ่ได้
อืม ครับ
อืม
อ๋อให้ติดไว้เลย
ติดไว้เลยนี่ซุมนี้
ครับ
งวดนี้มันสิเป็นจังไดเด้อ
ต้องติดสี่ตัวนี้
สมมุติว่า คันให้เด่นนี่คือเด่นหกกับเจ็ด
ครับ
นี่ สองมา ตัวหนึ่งจนได้หกกับเจ็ดนี่
ครับ
ถ้าเด่นมีสองตัวบ่ค่ะ
ถ้าเด่นมีสองตัวนี่
หกกับเจ็ดบ่พ่อ
หกกับเจ็ดแต่มันหนัง คันจับออกมาได้จับคู่แล้วนี่มันสิ คันว่ามันบ่อันนั้นก็เป็นสี่ศูนย์ สี่หก สี่เจ็ดนี่ตัวมันดี
สี่ศูนย์สี่หกสี่เจ็ด
แปดศูนย์ แปดหก แปดเจ็ดแล้วก็
ค่ะ
ศูนย์หก สามหก
ค่ะ
นี่เลขสามตัว
ครับสามตัวมีสี่ชุดบ่พอ
มีสี่สุดนี่
ครับอืม
แปดหกสาม สามสามหก ศูนย์หกสาม หกศูนย์หก
ค่ะ
ครับ น้อยๆแคนๆตัวนี้โมหลายตัว
เอ้ยเอาไปยังหลายตัว
ไฮไลท์มันเปลืองเงินนี่พ่อว่า งวดที่แล้วก็บ่ได้ไฮไลท์เด้
<laughs>
แม่นบ่พ่อ
โอ้ยก็ว่าแล้วเนาะ
ถ้าบ่มีแปดกับสองบ่ได้กินงวดที่แล้ว
อ่ะปีใหม่เลยนะครับก็ขอให้เขาต่อเนื่องนะพอเนาะ
เออก็ว่าซั่นล่ะ
ครับ
อันซุ่มสี่เนี่ยเอามาติดไว้ซื้อเราติดศูนย์นี่ สี่นี่ย่านมันมาสี่กับแปดนี่
ครับ
เพราะว่าเอามาติดซุ่มนี้ไว้
อืม กันไว้
บ่ป๋าบ่ป๋าบ่ป๋าซุ่มนี้เอามาติด สี่ก็มาติดหกกับเจ็ดกับศูนย์นี่
ครับ เพื่อบ่เป็นการเสียเที่ยว
อืม แปด <coughs> มันมากกันใส่แปดศูนย์แปดหกแปด เจ็ด
เด็กเด่นพ่อนี่หกกับเจ็ดบ่ครับ
หกกับเจ็ด
ครับ
คิดว่าสิมา
ครับ
คือสองกับแปดนะมันต้องมา
ครับ
ตัวหนึ่งจนได้
เด่นนี่จังใดก็หกกับเจ็ด ถ้าบ่มีหกกับเจ็ดคือสิบ่ได้กินเนาะ
บ่ได้แล้วผู้ใดซื้อเลย
ค่ะ
คันบ่ซื้อ คันมันสิหลุดสี่กับเจ็ดมันก็มาศูนย์กับสามนี่นะ
ครับ อืม
เคยเฮ็ดไว้แล้วมันออกนำกันกันเป็นได้
ครับ อ่ะ เอาแนวทางสามตัวก่อนนะพ่อเนาะ จะมีแปดหกสาม
แปด
สามสามหก
เออ
ศูนย์หกสาม หกศูนย์หก สี่ชุดเนาะครับเนาะ
สี่สุด
ครับ สำหรับแนวทางพ่อโหนะครับ พ่อโหจะให้สี่ชุดนะครับ
ก็บ่ได้เปลี่ยนแปลง
ครับ
ไปไส
บ่ได้เปลี่ยนแปลงเลย อยู่แล้วนั่นบ่ครับ
อยู่ล่ะ
อ่ะ ถือว่าเป็นโค้งสุดท้ายนะครับ
เจมาเอามือนั่นกะ
ค่ะ
ตัวเดียวกันเนี่ยบ่แม่นบ่
แม่นพ่อตัวนี้ละ
แปดหกสามนะครับ
พ่อให้ตัวนี้ละ
มันบ่ได้เปลี่ยนไปไสเด้ล่ะมันอยู่ในสูตรมันเลขน่ะ
บ่ได้เพิ่มเติมก็มีอันเก่าที่พ่อเขียนไว้นี่ล่ะค่ะ
อืม
พ่อบอกว่าบ่มีสี่ตัวนี้หักบ่ได้กิน
นี่ล่ะบ่มีสี่ตัวนี่บ่ได้
แต่ว่าพ่อมาเน้นให้มื้อนี้เนาะ ถือว่าย้ำเนาะ
ย้ำ
เน้นแขนๆก็คือถ้าบ่มีหกกับเจ็ดบ่พ่อ
เอ่อบ่มีหกกับเจ็ด
บ่ได้กิน
บ่ได้คันบ่ติดตัวนี้
ค่ะ ถ้าบ่มีซุมนี้คือบ่ได้กินเด้อพี่ดอก
อันนี้ก็ เป็นตัวเบาไว้
ครับ
ค่ะ
สองตัวนี่
ท่านผู้ชมนะคะก็เป็นตัวเลขของพ่อโหนะคะ
ซุมนี้ซุมนี้ ซุมนี้
สูตรคิดคำนวณของพ่อโหนะคะท่านผู้ชมสำหรับงวดนี้นะคะ คุณพ่อก็ย้ำตัวเลขนะคะ ให้เป็นโค้งสุดท้ายนะคะ ถ้าบ่มีตัวนี้คือบ่ได้กินนะคะ
สองตัวจะมีหกชุดป่ะพ่อสี่ศูนย์
หกชุด
สี่หก
หกชุด
สี่เจ็ด
นี่นี่นี่
อ๋อ แปดศูนย์ แปดหก แปดเจ็ด ศูนย์หก สามหก แปดชุดนะครับเนาะ
แปดชุด
ครับ
ให้เพิ่นเขียนเอกสารให้พี่น้อง รอสักครู่นะคะ
สองตัวจะแปดชุดนะครับ สี่ศูนย์ สี่หก สี่เจ็ด นะครับ
มื้อนี้เป็นวันที่ยี่สิบห้า
อยู่หามือ
ค่ะมื้อนี้เป็นวันที่ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ สามสิบเอ็ด หนึ่งโอ้เหลือหลายมื้ออยู่เลยนะพ่อเนาะ
เออ
เจ็ดมื้อเหลืออยู่เจ็ดมื้อพี่น้อง พ่อฝันอยู่บ่พ่อ
บ่บ่ฝันเลย
ค่ะ
บ่ฝันฝันแต่พุ่นละก็แล้วไป
วันนี้บ่ทันได้ฝัน ฝันเทื่อหนึ่งแม่นบ่
ฝันเธอหนึ่งฝัน
ฝันว่าจั่งใดคะพ่อ
แต่ได้ไปขี่รถพญาไส้พุ่นละ
ค่ะ
คันนิ่งตัวนี้ละตัวหนึ่งบอกหกศูนย์หกนี่ละ
ครับ
บ่เคยได้ไปขี่ไม่ได้ไปขี่
อ๋อพ่อก็เลยจัดให้
จัดจัดเลยจัดความฝันเนี่ย
ครับ ครับ
หมายความว่า
คันในขี่นี่ไปขี่ของไผก็สร้างได้แต่เก่าว่า
ค่ะ มันสิออกตัวนั้นบ่
บอกตัวนั้น
อืมถ้าได้ฟันเกี่ยวเหรอครับ
คันในฝันเกี่ยวดิ
ครับ
อืมคล้ายๆกับว่าพี่น้องก็ต้องเอ่อเอาไปเป็นแนวทางนำนะคะ เป็นความฝันของพ่อโหเพราะว่า
เออก็เป็นแนวทางว่าแม่นว่าสิไป
<laughs>
นั่นเด้
พ่อเคยฝันแต่ว่าตอนนั้นพ่อก็ฝันแม่นคือกันงวดนั้นพี่น้องงวดที่เพิ่นมาบอกอันศูนย์เก้านะพ่อ
เฮ้ยอันนั้นมันแม่นคักโพดอะนะ
<laughs> แม่นคัก บอกให้เอายังบ่เอาเลยบ่ได้
ตัดให้ตัดซื้อ
บอกให้ตัดซื้อแม่นบ่งวดนั้น
บอกให้ตัดซื้อแล้วซื้อศูนย์หนึ่งเก้าเนาะ
ค่ะ
ไม่ตัดซื้อศูนย์เก้าเนาะศูนย์หนึ่งมาตกซื้อก็ได้เมื่อวานนี้แม่
ให้เอา เพิ่นว่า ให้ตัดซื้อศูนย์เก้าศูนย์หนึ่งบ่ต้องเอา
โอ้ อืม
อันนั้นคืองวดนั้นเนาะ
งวดนั่น
ค่ะ มันงวดต่อมาก็คือสองสาม
สองสาม
ตรงตรงๆบัดนี้งวดนี้ได้บานนี่
งวดนี้ก็ฝันกับความฝันกับเท่านั้นละศูนย์หกกันละ
อืมบัดนี้สิวงกลมตัวใดอะวงกลมให้ เอฟ ซี
ความฝันกับหกศูนย์หกนะพ่อเนาะ
อืมหกศูนย์หกวงเลย
หกศูนย์หก
ครับ
ให้วงตัวใดแน่พ่อ
แล้วก็วงสี่หกแปดหก
สี่หก
สี่หกแปดหกค่ะ
แปดหก
เอาตัวเน้นๆแคนๆ
สามหกกับศูนย์หกกันละ
สามหกศูนย์หกนะครับ
เท่านั้นขันยางมาสิอันนั้น
เอาแค่นี้ละแคนแคนแต่ว่าตัวอื่นก็คือเป็นตัวรองไว้
อืมจะไปป่าเด้
ครับ
ค่ะ
บ่ยันบ่อันสองสามก็ออกตัวร่องได้ล่ะ
ค่ะ
ไม่ได้ออกตัวเด่นได้
ถามป้าทิมแม่นบ่ครับ
ห้ามป่า
ครับ
ห้ามปะกันไว้
ซื้อหน่อยๆไว้ก็ได้
มันจะบ่เป็นการเสียเที่ยวเนาะพ่อเนาะ
อ่ะ ให้พอโชว์เบิ่งย้ำตัวเลขให้เอฟซีได้แคปหน้าจอ
บ่เป็นหยังหรอก ให้ เอฟ ซี เบิ่งตรงนี้ก็ได้นะครับเดี๋ยวคุณพ่อเพิ่นก็
เออ
ให้เพิ่นทำธุระเพิ่นนะครับอ่ะ
นั่นล่ะมัน
เพิ่นให้แนวทางมานะครับสำหรับพ่อโหนะครับงวดที่ผ่านมานะครับ เข้าตรงๆนะครับสองสาม งวดนี้นะครับที่คุณพ่อวงกลมให้นะครับ จะมีสองตัวนะครับ จะมีแปดหก สี่หก ศูนย์หก และสามหกนะครับ คุณพ่อบอกว่าถ้าบ่มีหกมีเจ็ดจะไม่มีโชคนะครับ
แต่ตัวมันเด่นคือหกขนาดตัวมันเสียนะ
ครับ
ถ้าบ่มีหกกับเจ็ดนี่คือบ่ได้กินอีพ่อว่า
อืมตัวเจ็ดเนี่ยเป็นตัวร่อง
ครับ
แต่มันหังสิ
อันนี้เป็นเลขฝันนะพ่อเนาะ
มาก เรียกฝันตน
อีกอีกชุดหนึงอ่ะพ่อจะวงกลมให้ตัวใดที่เลขสูตรเนี่ย
ก็สองตัว ตัวนี้กับตัวนี้แล้วนี่
เอาเลขสูตรสี่หกกับแปด
สามตัวไหมครับ
กับตัวนี้
หก
อืม
นะ
ครับครับอ่ะเอาตามนั้นนะครับเนาะ
บ่ต้องวงก็ได้มันหลายแล้ว
อืม
เอาตามที่คุณพ่อเน้นให้นะครับ
ตามนี้ ตัวที่วงคือตัวเด่นตัวบ่วงก็คืออย่าลืมอย่าถิ่มอย่าปะ
อย่าถิ่ม
ครับ
ไม่ปะ
ครับ
ค่ะ อันตัววงคือตัวมักเด้บัดบางเทื่อเทื่อเฮาบ่วงมันผัดออกเสยเด้คือสองสาม
บอกเสยเนี่ย
ครับ อ่ะสำหรับแนวทางสามตัวนะครับ คุณพ่อโหนะครับ ให้สี่ชุดนะครับ แปดหกสาม ศูนย์หกสาม สามสามหก หกศูนย์หก นะครับสำหรับแนวทางสองตัวนะครับ คุณพ่อโหให้มานะครับแปดชุดนะครับ สี่ศูนย์ สี่หก สี่เจ็ด แปดศูนย์ นะครับ แปดหก แปดเจ็ด ศูนย์หก และสามหก นะครับสำหรับคนทุนหน่อยนะครับเด้อเนี่ยพ่อโหเพิ่นเน้นให้นะครับ แนวทางสามตัวให้ชุดเดียวนะครับ เป็นเลขความฝันด้วยนะครับหกศูนย์หก นะครับสำหรับแนวทางสองตัวพ่อโหวงกลมให้นะครับสี่ชุดนะครับ จะมี สี่หก แปดหก ศูนย์หก และสามหก นะครับ อ่ะผู้ใดเข้ามากับ
ค่ะท่านผู้ชมนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ เป็นตัวเลขแนวทางของพ่อโหนะคะสำหรับท่านไหนที่เข้ามาติดตามรับชมก็ขอให้มีโชคลาภนะคะ ก็ย้ำนะคะเป็นเพียงแนวทางนะคะ ขอให้ทุกท่านนะคะ ใช้สติใช้วิจารณญาณในการรับชม ยังไงก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับทางเพจทางช่องด้วยนะคะ ขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกแชร์ขออวยพรให้ทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะ ขอให้โชคดีมีโชคลาภเฮงๆปังๆรวยๆในงวดวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดค่ะ สวัสดีค่ะ ใช้วิจารณญาณในการรับชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ ค่ะท่านผู้ชมนะคะ ก็สำหรับท่านไหนนะคะ ที่สนใจอยากจะบูชานะคะ รูปปู่อันนี้อันนี้รูปปู่นะคะท่านผู้ชม ที่แขวนอยู่หน้ารถนะคะ ก็สนใจทักแชทแอดมาหรือว่ากำไรหยกหินนะคะท่านผู้ชมสนสนใจทักแชทแอดไลน์มาได้นะคะ ไอ ดี ไลน์ S เล็ก T เล็กสามสองห้าหนึ่ง S เล็ก T เล็กสามสองห้าหนึ่งนะคะ บูชามาจาก ที่วัดของปู่ศิลานะคะ ธรรมอุทยานของปู่ศิลาสิริจันโทนะคะ สำหรับใครที่เข้ามาติดตามรับชมก็ขอให้โชคดีมีโชคลาภนะคะ ขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกแชร์ สวัสดีค่ะ